สวัสดีครับผม Bankgarmo เกมแคสเตอร์ครับผมนะวันนี้ก็จะมาอัปเดตภาพใหม่ของคุณ Scott Cawthon สกอตเกมในเกม Five Nights at Freddy's นั่นเองครับผมนะซึ่งตอนแรกเว้ยผมเห็นว่าผมทำโปรเจกต์เกมนี้นะค่อนข้างจะร้างลาไปแล้วก็เลยไปหยิบไอ้ Five Nights at Freddy's World ภาพใหม่มาทำในคลิปไงปรากฏว่าพอผมทำคลิปนั้นเสร็จปุ๊บนี่ภาพใหม่มันก็มาทันทีครับผมนะ เลยกลายเป็นว่าต้องทำคลิปเฟรดดี้ติดกัน2คลิปติดต่อกัน มันจะมาได้ไปได้จังหวะอะไรขนาดนั้นไม่เข้าใจเหมือนกันครับผมนะแต่ในเมื่อมันมาแล้วก็ต้องทำต่อนะ เวรกรรมนะโอเคครับผมนะท่านก็มาอัปเดตดีกว่าครับว่าภาพใหม่นี้คืออะไรก็อย่างที่ท่านเห็นในหน้าจอนี้ครับผมนะ scottgame.com เปลี่ยนเป็นสีแดงโลโก้ครับแล้วก็ภาพใหม่ออกมา ซึ่งภาพนี้นี่โหอธิบายได้แบบชัดเจนครับไม่ต้องนั่งเดาอะไรมากครับผมนะเพราะเขียนอยู่ทนโทแล้วว่า Five Nights at Freddy's The Untold Story coming soon นี่คือข้อความที่เขียนหลักๆครับก็คือ Five Nights at Freddy's เรื่องราวที่ยังไม่ถูกเปิดเผยมาเร็วๆนี้ coming soon ครับผมนะ ซึ่งตอนแรกผมก็งงครับเรื่องราวที่ยังไม่เปิดเผยหมายถึงอะไรหมายถึงเกมใหม่หรืออะไรเหรอแต่ถ้าทุกคนลองคลิกขวาแล้วกดเซฟเข้าไปครับมันก็จะบอกทีว่า Fnaf The Novel ก็คือ Five Nights at Freddy's นิยายนั่นเองครับผมนะ หรือก็คือนี่คือภาพโปรโมทนวนิยายของคุณ Scott Cawthon ที่กำลังจะออกมาครับผมนะชื่อนวนิยายว่า Five Nights at Freddy's The Untold Story เรื่องราวที่ไม่ถูกเปิดเผย เรื่องราวที่ยังไม่ถูกเปิดเผยก็น่าจะเป็น เรื่องราวของตั้งแต่ภาคแรกเลยเหตุการณ์ที่แท้จริงของไบค์87ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเพราะว่าคนเหตุการณ์ที่แท้จริงเนี่ยก็ยังไม่มีใครนะครับไม่มีใครในโลกรู้เลยว่าเหตุการณ์ที่แท้จริงจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นก็มีแต่คนที่ตั้งทฤษฎีกันไปครั้งนี้ก็อาจจะได้เห็น เหตุการณ์ที่แท้จริงเรื่องราวที่แท้จริงของเหตุการณ์นั้นแล้วก็จะนำไปสู่การไขปริศนาต่างๆก็อาจจะมีการบอกเล่าถึงเรื่องราวที่ยังไขปริศนาไม่ได้ตั้งแต่ภาค1ยันภาค4เลยผมว่ามีความเป็นไปได้สูง ในภาพนี้อาจจะดูว่ามันเป็นแค่ภาพหนึ่งเพราะว่าตัวละครเฟรดดี้ก็มาจากภาคหนึ่งแต่ผมคิดว่าน่าจะมีความเป็นไปได้สูงที่จะสามารถบ่งบอกถึงเรื่องราวที่คนยังไม่รู้ตั้งแต่ภาค1ยันภาค4เพราะว่าคุณสกอตก็คงจะรู้สึกว่าตะขิดตะขวงใจเหมือนกันที่มีหลายคนที่ยังไขปริศนาภาค4ไม่ได้ไม่แน่นิยายนี้อาจจะมีเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับรู้เรื่องราวจริงๆของเฟรดดี้จริงๆก็ได้ครับผมนะหลังจากที่เล่นเกมแล้วยังไม่เข้าใจกัน ก็คือคุณสกอตก็เห็นใจเป็นแฟนไงมึงถามกูจังเลยว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะกูก็ทำนิยายให้มึงรู้เลยอ่ะมึงอยากรู้มึงอ่านเอาเลยอะไรเงี้ยเด้ ก็ต้องขอบคุณคุณสกอตเขานะว่าถ้าเกิดใครที่อยากรู้จริงๆก็ไปหาอ่านได้อะไรอย่างนี้นะ ซึ่งตอนที่ผมกำลังจะทำคลิปนี้อยู่ผมก็ได้ไปเห็นว่าคุณสกอตเขาได้อัปเดตข้อความใหม่ใน Steam มาแล้วด้วยครับผมนะเราจะไปดูกันดีกว่าว่าคุณสกอตได้มีอะไรมาพูดเกี่ยวกับนวนิยายนี้บ้างนี่ครับผมนะ เมื่อ 9 ชั่วโมงที่ผ่านมาเองครับสำหรับตอนที่ผม cast อยู่นี้คุณสกอตก็ได้โพสต์ข้อความใหม่ขึ้นมา Five Nights at Freddy's The Novel เรามาแปลดีกว่าครับว่าเขาหมายถึงอะไรบ้าง สวัสดีทุกคนฉันต้องการจะตอบคำถามบางคำถามเกี่ยวกับนิยายอ่ะนะก็จะเพราะว่าที่กระทู้บอร์ดนี้มันจะได้ไม่เต็มไปด้วยคำถามมากอ่ะ ก็คือมีคนไปตั้งคำถามคุณสกอตมากมายหลังจากที่ภาพนี้ปล่อยครับคุณสกอตบอกงั้นเดี๋ยวกูบอกเลยแล้วกันนะ <laughs> โอเคครับผม มันก็ไม่ใช่เรื่องราวที่กระทันหันอะไร ฉันก็ทำงานอันนี้มาพร้อมกับ นักเขียน professional นักเขียนมืออาชีพ มาตลอด 10 เดือนแล้วในการสร้างเรื่องราวนี้ อ๋อ ก็คือโปรเจกต์นิยายนี้ไม่ใช่โปรเจกต์ที่ทึกทักขึ้นมาก็จะเขียนเลยครับ เป็นโปรเจกต์ที่คุณสกอตเขาได้ความร่วมมือกับนักเขียนมืออาชีพทำกันมาเป็นเวลา 10 เดือนกว่าแล้ว ไม่ใช่ว่าปุบปับก็จะเขียนนะ แต่ว่าวางแผนไว้ก่อนแล้วว่าจะออกมา มันจะออกมาแน่นอนหลังภาค 4 อะไรเงี้ย และฉันก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นมากเลยที่จะทำให้มันจบให้เสร็จสิ้น มันก็จะขยายเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ เปิดเผยเกี่ยวกับ เปิดเผยข้อมูลชิ้นส่วนเกี่ยวกับผู้คนที่ยังไม่เคยปรากฏในเกมเปิดเผยก็คือสรุปง่ายๆคือเปิดเผยเรื่องราวต่างๆที่ยังไม่มีอยู่ในเกม ไม่มีแม้แต่ในเกมเหรอแปลว่าเรื่องราวต่างๆที่เป็นปริศนาที่ไม่มีแม้แต่ในเกมก็จะถูกเปิดเผยด้วย เฮ้ยสำหรับคอ Five Nights at Freddy's นี่น่าสนใจมากเลยครับ อะไรที่คุณสกอตไม่ได้เอามาลงเกม หนังสือจะปล่อยให้ที่ Amazon Kindle ก่อน Amazon Kindle คืออะไร Amazon Kindle รู้สึกว่ามันจะเป็น อ๋อ มันจะเป็นเครื่องมือที่เอาไว้อ่านนิยายโดยเฉพาะป่ะ เนี่ยครับ เราสามารถซื้อนิยาย สามารถใช้เครื่องมือนี้ได้แล้วไปซื้อนิยายแล้วมาเปิดอ่าน รู้สึกมันจะไม่ใช่มือถือหรือโทรศัพท์ป่ะ เพราะว่ามันเหมือนเนี่ยมันชื่อว่า Kindle มันอาจจะเป็นเครื่องมือที่เอาไว้อ่านนิยายโดยเฉพาะอะไรเงี้ยครับ แต่ว่านั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพวกคุณจะต้องใช้ Kindle นะอ่าฮะ คุณสามารถใช้แอป Kindle ก็ได้ อ๋อ ใช้แอปที่อยู่ในมือถือเป็นแอป Kindle ก็ได้ ซึ่งแอปน่ะมันจะทำงานให้กับ iPhone และ Android ด้วย หรือแม้แต่ในคอมพิวเตอร์คุณด้วย อ๋อ ไปหาแอป Kindle มาครับผมนะ ไปใส่ในมือถือหรือแม้แต่ในคอมพิวเตอร์ก็ดูได้เหมือนกัน และมันจะไปอยู่ในร้านหนังสือในรูปแบบของหนังสือปกหนาภายในปี 2016 อ๋อ แม้แต่ในรูปแบบปกหนาที่ได้เห็นตามร้านหนังสือก็จะมาด้วยครับ ในสำหรับนิยายของเฟรดดี้ก็คือจะเจาะตลาดทุกรูปแบบนะ ทั้งแอปทั้งร้านหนังสืออะไรเงี้ย โอ้ยคนสกอตนี่ก็ไปวงกว้างเหมือนกันนะ ก็คิดว่าคงจะได้รับการอ่านอย่างทั่วถึงนะครับผมนะ ถ้าประเทศไทยมีการแปลไทยให้ทุกท่านได้อ่านกันนะ <laughs> ไม่รู้ว่าความยาวของนิยายนี้มันจะยาวประมาณเท่าไหร่100-200หน้า ปกติก็น่าอย่างต่ำก็น่าจะ100-200หน้านะ ไว้ก่อน ซึ่งถ้าเกิดมันมีแล้วก็ผมก็อาจจะไปหาอ่านแล้วก็จับใจความมาให้ทุกท่านฟังก็แล้วกัน คงไม่ได้มานั่งแปลทุกเทียหน้าเทียหน้านะ เพราะแม่งคงจะเยอะมาก กูอาจจะทำคลิปใหม่ไปเลย คลิปอ่าน Five Nights at Freddy's with Bankgarmo ครับ กูอ่านไปเทียหน้าให้ฟังให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห มันจะลำบากไปไหมนะ แต่ถ้าใครวอนก็บอกได้นะ <laughs> โอเคครับผมนะ ก็เท่านั้นแหละครับที่คุณสกอตได้มาอัปเดตข้อความไว้ให้ทุกคนได้เข้าใจเกี่ยวกับนิยายที่กำลังจะมาถึง Five Nights at Freddy's The Untold Story เร็วๆนี้ คิดว่าน่าจะภายในปีหน้าครับ เพราะว่าคุณสกอตบอกแล้วว่านิยายนี้จะไปอยู่ในปกหนาภายในปี 2016 ดังนั้นปีหน้าคุณสกอตก็จะมีโปรเจกต์ Five Nights at Freddy's World แล้วก็นิยายเฟรดดี้ที่กำลังจะมาควบคู่กัน แต่ว่าคุณสกอตนี่ไม่เคยคิดจะอยู่นิ่งเลยนะ <laughs> AR ก็จะอัปเดตนู่นอัปเดตนี่ทำนู่นทำนี่มาเรื่อยๆครับผมนะ สำหรับทุกท่านที่ยังคาดหวังกับโปรเจกต์ Five Nights at Freddy's เกมหลักอยู่ที่ไม่ใช่ Five Nights at Freddy's World ก็ต้อง มาลองลุ้นกันครับว่าถ้าหลังจากที่คุณสกอตได้ทำ Five Nights at Freddy's World เสร็จแล้ว เขาจะทำอะไรต่อ เขาจะทำ Five Nights at Freddy's World เสร็จภายในปี 2016 แต่ถ้าเกิดเขาทำเสร็จแล้วอะ ไม่แน่ว่าเขาอาจจะอยากกลับมาทำ Five Nights at Freddy's ต่อก็ได้แฟนใครชาย Five Nights at Freddy's ใครจะรู้ ถึงแม้จะบอกว่าจะไม่ทำภาค 5 และเพราะเนื้อเรื่องมันสมบูรณ์หมดแล้ว ก็ใช่ว่าจะคิดเนื้อเรื่องใหม่แล้วมาทำภาค 5 ต่อไม่ได้ดิใช่ไหม ทุกท่านก็จะบอกไอ้พี่ไหนบอกตอนแรกบอกไม่มีแน่ๆไม่มีแน่ๆอ๋อเปล่าผมก็แค่พูดถึงเฉยๆว่ามันมีความเป็นไปได้ ถ้าจบ Five Nights at Freddy's World ที่เขายุ่งอยู่แล้วก็มันเป็นไปได้หมดแหละครับว่าเขาจะทำอะไรต่อถูกปะล่ะ ก็พูดให้หวังกันไปอย่างนั้นแหละ <laughs> โอเคนะก็แต่ ก็มีโอกาสยากครับเพราะว่าคุณสกอตเขาก็ออกมายืนยันแล้วมันไม่มีใช่ไหมล่ะมันมีโอกาสยากที่จะมีภาค 5 ต่อ มีโอกาสยาก ภาค 5 มีโอกาสยากที่จะมีภาคต่อ ยังไงก็แล้วแต่ครับผมนะคงจะจบครับผมนะสำหรับภาพใหม่ในครั้งนี้มีอะไรที่พูดถึงมากมายครับผมนะงั้นก็ไว้เจอกันใหม่ผม Bankgarmo อิมแคสเตอร์ ภาค 5 เนี่ยไม่มีแล้ว <laughs> แต่วันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ครับผมนะแต่วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง